เอาแล้วครับ งานเข้าแล้วครับ หงแดงของเรามีข่าวล่าสุดมาว่าเจเรมี่ฟิมปงนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลมีอาการบาดเจ็บครับเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะแก้ปัญหานี้ยังไงโดยรายงานนี้นะครับเขียนเอาไว้ว่าเจเรมี่ฟิมปงจะพลาดเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลและอาร์เซนอลเลยนู่นเลยครับต้องไปหลังเบรกทีมชาติเลยโดยในข่าวรายงานว่าแบ็คขวาชาวดัตช์เนี่ยในระหว่างเกมเปิดสนามกับบอร์นมัธนะครับโดยอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดเผยว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับเพราะหากฝืนอาการเจ็บเนี่ยก็น่าจะหนักกว่าเดิมอาร์เนอร์สล็อตกล่าวว่าทีมแพทย์ยืนยันกับผมว่าต้องเปลี่ยนตัวเจเรมี่ออกและสุดท้ายก็ถูกต้องจริงๆครับเป็นการตัดสินใจที่ถูกเพราะว่าถ้าเขายังเล่นต่ออาจจะต้องพักนานกว่านี้ตอนนี้คาดว่าน่าจะกลับมานู่นเลยครับผมอย่างที่บอกไปครับหลังเบรกทีมชาติเลยโดยแบ็คขวาตอนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็จะมีแบดลี่ที่เพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วรวมถึงโจโกเมสนะครับที่สามารถเล่นได้แต่อาร์เนอร์สล็อตก็ยอมรับเลยนะครับว่าสภาพความฟิตไม่เต็มร้อยเลยครับทั้งโจโกเมสและแบดลี่นะครับผมและนอกจากนี้นะครับถ้าไม่มีแบ็คขวาลงจริงๆเนี่ยแบ็คขวาจำเป็นก็จะมีเอนโดโดมินิกสโบสไลนะครับผมแล้วก็เคอร์ติสโจนผู้เล่นเหล่านี้นะครับต่างก็เคยถูกโยกไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวามาแล้วนะครับอาร์เนอร์สล็อตได้พูดทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติของฤดูกาลที่อาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บตรงตำแหน่งเดียวกันพร้อมกัน2คนแต่เราก็ยังมีทางเลือกอื่นอยู่จุดตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องแบ็คขวาจำเป็นว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงไล่กันไปทีละคนนะครับก็คือแบ็คขวาอาชีพเลยเนี่ยอย่างโจโกเมสก็ดูน่าจะยังฟิตไม่ทันนะครับผมแต่ก็อาจจะ 50-50 นะส่วนแบดลี่นี่ก็อย่างที่ตามรายงานข่าวนะครับว่าเพิ่งกลับมาซ้อมได้เองดูทรงแล้ว2คนนี้นี่น่าจะต้องลุ้นยากหน่อยครับผมแต่ถ้าลองหาแบ็คขวาจำเป็นดูตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมีเอนโดซึ่งเกมที่บอร์นมัธเนี่ยต้องพูดเลยครับว่าเอนโดน่าจะไม่เหมาะครับความเร็วไม่ได้เรียกว่าถ้าเจอกองหน้าเร็วๆหรือปีกเร็วๆโหเอนโดลำบากครับจะโดนเจาะแน่ๆครับถ้าเกิดเลือกเอนโดจริงๆเรียกว่าปัสสาวะเล็ดแน่ครับส่วนคนต่อมานะครับนั่นคือเคอร์ติสโจนกองกลางชอบม้วนของเรานะครับเรียกว่าถ้าใครเคยเห็นเคอร์ติสโจนเล่นแบ็คขวาเนี่ยผมว่าน่าจะคิดตรงกันหลายคนเลยหรืออาจจะเรียกว่าทั้งหมดเลยก็ได้ว่าน่าจะไม่เหมาะนะครับทั้งด้วยการอ่านเกมวิธีการเข้าผมว่าแม่พอๆกับเอนโดครับผมแต่เอนโดอาจจะดีกว่าตรงที่เรื่องของการอ่านเกมแต่เคอร์ติสโจนนี่โอ้โหถ้าลงจริงๆก็ลุ้นกันทั้งเกมครับส่วนคนที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดและเล่นแบ็คขวาแล้วหลายๆเกมที่เขาลองเล่นดูไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่ที่เขาลงเนี่ยผมว่าดูโอเคที่สุดในตอนนี้นะครับทั้งด้วยความเร็วแล้วก็ความขยันนะครับนั่นน่าจะเป็นโซโบสไลนี่แหละครับผมสุดหล่อในทีมของเราเรียกว่าคนนี้น่าจะเหมาะสุดนะครับอย่างที่บอกไปครับเรื่องความเร็วเรื่องการเพสแล้วก็เรื่องการอ่านเกมผมถือว่าคนนี้น่าจะใช้ได้สุดนะครับและก็มีข่าวดีหนึ่งนะครับที่อาจจะช่วยแบ็คขวาจำเป็นครั้งนี้นะครับในการรับมือ เกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนั่นก็คือกองกลางตัวรับคนสำคัญของเราที่จะกลับมาแล้วนะครับนั่นคือไลอันกาเฟนเบิร์กครับผม2เกมที่ผ่านมาเนี่ยการที่ไม่มีไลอันกาเฟนแบร์กเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเกมตรงกลางโดยเฉพาะเกมรับนะครับไม่มีตัวชะลอเกมเอาละครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วครับว่าอาร์เนอร์สล็อตที่พูดในเกมก่อนนะครับว่าการไม่มีตัวชะลอเกมเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลลำบากจริงๆซึ่งสถิติของลิเวอร์พูลที่โดนเกมสวนกลับในฤดูกาลที่แล้วนะครับคือเสียประตูจากการโดนโต้กลับเนี่ยเพียงแค่2ลูกเท่านั้นและลิเวอร์พูลในเกมแรกนะครับก็โดนไป2ลูกแล้วผมอาจจะเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยหรือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไลอันกาเฟนแบกลงเกือบทุกนัดเลยนะครับสิ่งนี้กำลังบ่งบอกว่าไลอันกาเฟนแบกน่าจะเป็น key สำคัญนะครับในการชะลอเกมเวลาเจอเกมโต้กลับของคู่แข่งเวลาลิเวอร์พูลเจอสวนกลับมานะครับแต่ยังไงเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับว่าการเจอกับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลจะเอาตัวรอดได้ไหมซึ่งบอกเลยครับว่าไม่ง่ายแน่ๆและโดยเฉพาะผมเชื่อว่าบรรยากาศในวันนั้นน่ะมันจะแบบ คุกกุ่นแน่เพราะว่าแน่นอนครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวกับอีซักและอีซักก็ ถ้าเพื่อนๆตามข่าวนะครับเรียกว่าไม่เผาผีกับสโมสรแล้วครับไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงนะครับทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามแต่ยังไงก็อยากให้เราได้3แต้มจากนิวคาสเซิลนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมโดยผม AKA Counter วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม